สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel นะคะ จะเห็นนะคะว่าวันนี้เมย์ใส่ชุดทำงานนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาแชร์การทำงานที่ซิดนีย์หนึ่งวันของเมย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันเลยนะคะ นี่นะคะพอเรามาถึงร้านนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ยังไม่จัดร้านอะไรเลยนะคะ เราก็มาเปิดไฟก่อนอ๋อโอเค แล้วก็มีไฟอีกด้านหนึ่งตรงนี้ด้วย เปิดไฟให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะสว่างอย่างนี้ ว้าว แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำงานเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราก็จะล้างเครื่องไอศครีมก่อนนะคะ วันหนึ่งเราจะล้างหนึ่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยเนาะ
I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no,
อันนี้นะคะ เครื่องไอติมที่เราล้างนะทุกคน
'cause of you, I'm wired up. I don't want you. It's time for you to go. Oh, you, I had enough. I don't want you. It's time for you to go.
ทุกคนคะหลังจากที่เราเอาไปล้างเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาประกอบที่เดิมนะคะคือตรงนี้
I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind.
พอเราประกอบเครื่องเสร็จนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องก่อน อ่า นี่ก็ อ่าพอเปิดเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ wash กด wash นะคะ กดทุกเครื่อง wash เลย อ่าแล้วก็ประตูหลังนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไอศครีมข้างหลังนะคะ ตะกี้นะคะที่เมย์ล้างก็จะเป็น เครื่องนี้ จะเห็นนะคะว่าเครื่องนี้จะไม่มีไอศครีมเพราะว่าเพิ่งล้างไปหมดนะคะ แต่เครื่องนี้ก็คือไม่ได้ล้างวันนี้นะคะไอศครีมก็เลยยังมีนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาไอศครีมมาเติมเลยนะคะ
I'm wired up, I don't want you. It's time for you to go. Oh, you. I had enough. I don't want you. It's time for you to go. I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind. 'Cause of you. I'm wired up. I don't want you. It's time for you to go.
เสร็จนะคะเราก็จะมา ใส่ท็อปปิ้งนะคะอันนี้เราต้อง clean ก่อน น้ำเยอะมากเลย นะคะอันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะที่เราจะใส่นะคะ มันก็จะได้ประมาณ
Wired up. I don't want you. It's time for you to go. Oh, you. I had enough. I don't want you. It's time for you to go.
ทุกคนคะหลังจากที่เมย์จัดเอ่อท็อปปิ้งแล้วก็ล้างข้างหน้าเสร็จทำจัดข้างหน้าเสร็จนะคะ ตอนนี้เมย์ก็จะมาต้มชานะคะ ซึ่งจะมีชานมที่มีน้ำตาล ชานมไม่มีน้ำตาล แล้วก็ชาเขียว ชาอูลง ไทยทีทุกอย่างเลยนะคะ เมย์ก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ชาที่เมย์ต้มนะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ เราก็ต้มน้ำแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปอีกนะคะ
I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you do.
อันนี้ก็จะเป็น green tea นะคะ เราก็จะเขียนตรงนี้ว่า green tea อันนี้ก็จะเป็นอูลองทีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น black tea อันนี้จะเป็น milk tea no sugar นะคะ อันนี้ no sugar แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น milk tea แบบเป็น sugar นะคะ ว้าว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเอาน้ำแข็งมาเติมไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อลูกค้าสั่ง พวกนี้เราก็จะได้เอาน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแก้ว
You know I have to get you off my mind 'cause of you. I'm wired up. I don't want you. It's time for you to go. Oh, you.
ตอนนี้นะคะเราก็จัดเตรียมเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเปิดร้าน แล้วก็ตอนนี้ข้างหน้าเราก็เปิดร้านไปที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสั่งดริงก์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องซิงค์อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่ ตู้ไอศครีมนะคะ ถ้าใครมากินไอศครีมก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเปิดร้านแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่เราจัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหม อันนี้ก็ cup ที่เราต้องมาเอาแล้วก็ไปตักไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเมย์สาธิตในครั้งต่อไปเนาะ แล้วก็อันนี้ตู้ไอศครีมนะคะ ก็จะมีหลากหลายรสชาติเนาะทุกคน จะเห็นว่า plain โยเกิร์ตจะเป็นรสชาติโยเกิร์ต เวลาเราทำลงมานะคะ ก็จะเป็นไอศครีมไหลออกมานะคะนี่เป็น watermelon นะคะ อันนี้จะเป็น banana นะคะ หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Blue Angel นี่นี่ Oreo นะคะ อันนี้ขายดีที่สุดเลยนะคะ คือทาโร่นั่นเอง แล้วก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ เห็นไหม พอเราเอาไอศครีมจากตรงนี้เสร็จแล้วก็เราก็มาเติมท็อปปิ้งอันนี้นะคะ ว่าเราอยากเติมอะไรก็เติมนะคะ ก็จะมีหลากหลายมาก อันนี้ก็จะเป็น mango มะม่วงนะคะ แล้วก็นี่จะมีเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็น boba นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมจิ Hi แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาชั่งน้ำหนักตรงนี้ แล้วก็เงินก็จะออกตรงนี้นะคะ ว่าโดนจ่ายเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามา บริการลูกค้าเลยนะคะ ต้องใส่แมสนะทุกคน Do you want the receipt? Thank you. ทุกคนคะตะกี้ลูกค้าสั่ง drink แล้วนะคะ ตอนนี้เมย์ก็จะมาทำ drink ให้ลูกค้าเนาะ
I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I let you in this time. I must be blind. I guess I couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have to get you off my mind.
ทุกคนคะตอนนี้ก็ลูกค้าออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาลองสาธิตการทำไอติมนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ถ้าเข้ามาที่ร้านนี้นะคะ นี่เราหยิบถ้วยไปเลยนะคะ นี่เราจะลองอันนี้เนาะ ไม่มีมืออ่ะ เอาไว้ข้างล่างแล้วกัน อ่ะ ความละกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำไอติมนี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ อันนี้เราทำเป็นรสทาโร่นะคะ the best flavor เลยนะคะ ตรงหรือยัง อ่า โอเค ตรงแล้ว นี่ มือข้างหนึ่งของเมย์ถ่ายอยู่นะคะ เมย์ก็เลย นี่ โอ้เห็นไหมไอติมตกลงมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ไอติมนะคะ ว้าว เสร็จนะคะ แล้วก็เราก็ไปเติมท็อปปิ้งตรงนี้นะคะ แต่เมย์จะไม่เติมเพราะว่าเดี๋ยว ไม่มีใคร กินนะคะ อันนี้เสร็จไอศครีมที่มานะคะ เราก็เอาจะเอามาตรงนี้ตู้ชั่ง นี่มันก็จะหนักประมาณเท่านี้นะคะ ราคาก็ เดี๋ยวเมย์ก็จะไปเปิดข้างในนี้ เมย์ก็จะกดตรงนี้ อ่า ถ้วยหนึ่งเขาจะไม่คิดราคาถ้วยนะคะ ตรงถ้วยเขาจะคิดแค่ไอติมที่อยู่ข้างในนะคะ เราก็ลบถ้วยออกนะคะ แล้วก็มันก็จะอยู่ที่หนึ่งดอลห้าสิบสี่นะคะ ทุกคน นี่ ศูนย์จุดหกห้านะคะ ก็จะราคาเท่านี้นะคะ เห็นไหม อ่า เคลียร์ก่อน โอเค คนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ เมย์เริ่มงานที่นี่เก้าโมงนะคะ แล้วก็เลิกสี่โมง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วก็เมย์ก็จะกลับบ้านนะคะ ตอนเย็นเมย์มีเรียนต่อนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ อยากให้เมย์ทำคลิปอะไรต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่อยากถามเกี่ยวกับซิดนีย์นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าเมย์รู้เมย์ก็จะตอบในคอมเมนต์ให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe อีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
I'm wired up.
ย
I don't want you. It's time for you to go. Oh, you. I had enough. I don't want you.